สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะไปชมความสำเร็จของทีมหุ่นยนต์ iRAP ROBOT จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สามารถคว้าแชมป์สมัยที่ เก้า โชว์นวัตกรรมยอดเยี่ยมระดับโลก ในงาน World Robot Cup Rescue สองพันยี่สิบสาม ณ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ศาสตราจารย์ดรสุชาติเสี่ยงฉิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ รองศาสตราจารย์ดรธีรวัฒน์บุญยโสพล รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ พร้อมด้วยผู้บริหารมจพ.กล่าวแสดงความยินดีและชื่นชมในความสามารถของอาจารย์และนักศึกษาทีมหุ่นยนต์ iRAP ROBOT ของมจพ.ที่สามารถคว้าแชมป์โลกรางวัลชนะเลิศหุ่นยนต์กู้ภัย World Robot Cup Rescue สองพันยี่สิบสาม และอีกสองรางวัลก็คือ Best in Class Mobility นวัตกรรมสมรรถนะการขับเคลื่อนยอดเยี่ยม และรางวัล Best in Class Mapping การสร้างแผนที่จำลองเสมือนจริงยอดเยี่ยมระดับโลก ณ เมืองบอร์โด ประเทศฝรั่งเศส นับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกแห่งเดียวในโลกที่รักษาแชมป์โลกหุ่นยนต์กู้ภัยในสมัยที่ เก้า สามารถสร้างชื่อเสียงมาสู่มหาวิทยาลัยและประเทศชาติทำให้ชาวต่างชาติยอมรับในศักยภาพและความสามารถของเยาวชนไทย ทั้งในด้านทีมเวิร์กของนักศึกษา และทีมแชมป์โลกหุ่นยนต์กู้ภัยของมหาวิทยาลัย ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ
ในโลกใบนี้ยังไม่มีทีมไหนทำแบบ
เด็กทีมหุ่นยนต์กู้ภัยนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือรวมถึงคณาจารย์เนี่ยสามารถที่จะป้องกันแชมป์สมัยที่ เก้า ได้นะครับแล้วก็ยังได้รับรางวัลนะครับจาก การแข่งขันในครั้งนี้นะครับถึง สาม รางวัล นอกจากแชมเปี้ยนสมัยที่เก้าแล้วยังมี Best in Class Mobility กับ Best in Class Mapping นะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ แสดงถึงศักยภาพนะครับหุ่นยนต์กู้ภัยนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ซึ่งทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ก็มีหลากหลายประเทศเข้ามาร่วมในการแข่งขัน ไม่ว่าทางเยอรมันหรือทางญี่ปุ่นนะครับและประเทศอื่นอีกมากมายนะครับก็แสดงศักยภาพนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและก็ประเทศไทยให้เป็นที่ประจักษ์ครับ
ทางด้านดรอารันแบตเลอร์ อาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมการผลิตและหุ่นยนต์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มจพ.ที่ปรึกษาและควบคุมทีมหุ่นยนต์ iRAP ROBOT ได้กล่าวว่า การแข่งขันในครั้งนี้มีทีมหุ่นยนต์กู้ภัยที่เข้าร่วมจำนวน สิบเจ็ด ทีม จากนานาประเทศชั้นนำด้านเทคโนโลยี ประกอบไปด้วยอเมริกา เยอรมัน ญี่ปุ่น จีน เม็กซิโก บังกลาเทศ เกาหลีใต้ ออสเตรีย ฝรั่งเศส ตุรกี และประเทศไทยค่ะ โดยประเทศไทยนะคะสามารถคว้าชัยชนะได้สำหรับจุดเด่นที่ทำให้ทีมสามารถคว้าแชมป์โลกในครั้งนี้มีอยู่ สาม องค์ประกอบที่บ่งบอกถึงสมรรถนะใน สาม ด้านประกอบไปด้วย หนึ่ง ด้านการขับเคลื่อนหุ่นยนต์ที่สามารถวิ่งเร็วที่สุดผ่านสิ่งกีดขวางเช่นหินทรายหรือบล็อกไม้ซึ่งเป็นการจำลองการเกิดอุบัติภัยอาคารถล่มได้ สอง ด้านการใช้แขนกลหุ่นยนต์สามารถใช้แขนกลในการหยิบจับสิ่งกีดขวางหรือวัตถุในพื้นที่ประสบภัยหรือการเปิดประตูอาคารและ สาม ด้านการสำรวจและทำแผนที่ หุ่นยนต์สามารถสร้างแผนที่สภาพแวดล้อมที่ได้วิ่งผ่านเพื่อดูว่ามีสิ่งกีดขวางตรงไหนบ้างเส้นทางการเดินทางที่เหมาะสมเป็นอย่างไร ซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลแห่งประวัติศาสตร์บทบาทใหม่ของคนไทยค่ะที่ได้ร่วมกันเขียนขึ้นมา ด้วยความที่เป็นแชมป์โลกหลายสมัยทำให้ทีมต้องพัฒนาศักยภาพและสร้างสรรค์นวัตกรรมที่โดดเด่นเติมเต็มทุกกระบวนการในการสร้างหุ่นยนต์ให้ตรงกับความต้องการของโจทย์และกติกาการแข่งขันในเวทีระดับโลกเพื่อพัฒนาต่อยอดให้ความสำคัญเทคโนโลยีในทุกๆด้านรวมไปถึงการสร้างหุ่นยนต์ให้เป็นอัตโนมัติมากขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการรักษาแชมป์ให้ได้ต่อไป ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นพดลพัฒชื่นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์ที่ปรึกษาและควบคุมทีมหุ่นยนต์ iRAP ROBOT ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงการออกแบบและสร้างหุ่นยนต์ว่าทั้งหมดของฮาร์ดแวร์ในส่วนของโครงสร้างและการออกแบบถูกออกแบบและสร้างด้วยฝีมือเด็กไทยมีเพียงชิปประมวลผลที่ยังต้องอาศัยจากต่างประเทศเนื่องจากประเทศไทยยังผลิตไม่ได้ ส่วนของซอฟต์แวร์ทั้งหมดค่ะก็ถูกออกแบบและสร้างขึ้นจากฝีมือนักศึกษาและอาจารย์ในทีมทั้งหมดไม่ได้ใช้ของจากต่างประเทศเสริมให้สมรรถนะของหุ่นยนต์ iRAP ROBOT สามารถทำคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งทุกรอบ นับได้ว่าความสำเร็จในครั้งนี้เป็นความมุ่งมั่นในการทำงานอย่างเป็นระบบมีการทำงานเป็นทีมทุกคนมีสติและมีเป้าหมายร่วมกัน
ก็จริงๆในเรื่องของการต่อยอดในปีหน้านะครับที่จะจัดขึ้นที่เมืองไอโอเฟนประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับก็เราก็ได้เห็นจุดเด่นจุดด้อยของหุ่นยนต์เรานะครับในทีในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปีปีที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็จะนำมาพัฒนาต่อนะครับในส่วนที่มันจะต้องขาดเนี่ยเราก็จะเติมเต็มในส่วนนั้นไปนะครับอย่างการใช้เทคโนโลยีในการ drop สัญญาณลงนะครับตัวนี้เราก็ต้องพัฒนาต่อนะครับแล้วก็ทำให้หุ่นยนต์เนี่ยมีความเป็นอัตโนมัติมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนนี้เราก็จะพัฒนาในส่วนของปีหน้าเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อจะต้องป้องกันแชมป์นะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าพอเราทวงแชมป์กลับมาได้ให้กับมจพและประเทศไทยนะครับสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการรักษาแชมป์ไว้นั่นเองนะครับในทีมเนี่ยเราก็ปรึกษากันไปแล้วนะครับระหว่างการเดินทางกลับมานะครับว่าปีหน้าเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับสิ่งไหนที่มันขาดเราจะพัฒนาส่วนไหนต่อเป็นลำดับเป็นขั้นตอนไปนะครับ
คือในการทำพวกหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติเนี่ยครับต้องการซอฟต์แวร์ในส่วนที่เขาเรียกว่าถ้าต่างทำต่างประเทศนะครับคือเขาเรียก perception ก็คือการตรวจรับหรือว่ารับรู้เหมือนมนุษย์เนี่ยครับมีตาหูจมูกปากลิ้นอันนี้คือการรับรู้ในการทำ mapping เนี่ยก็คือเราจะต้องการที่จะ เขาเรียก localization ระบุตำแหน่งว่าหุ่นยนต์ตัวนี้อยู่ตรงไหนอยู่ตำแหน่งยังไงบ้างห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ ประโยชน์ที่มาใช้ในงานของงานหุ่นยนต์กู้ภัยก็คือ สมมติว่าเราเอาหุ่นยนต์เข้าไปสำรวจใช่ไหมครับเราต้องการจะดูว่าโอเคสภาพแวดล้อมแผนที่เป็นยังไงบ้าง แล้วเราผ่านเส้นทางตรงไหนมายังไงบ้าง กับอีกส่วนหนึ่งที่ปีนี้ที่เราเสริมขึ้นมาในการทำ mapping ก็คือการตรวจจับ วัตถุอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเราใช้ซอฟต์แวร์เราก็ใช้ตัว เอ ไอ นะครับเป็น Neural Network เข้ามา detect พอ detect วัตถุออกมาได้ เขาจะเอาตำแหน่งของวัตถุนะครับไปพลอตลงไปบนแผนที่ ทีนี้ พอเราได้ข้อมูลตัวนี้ออกมา สมมติในกรณีที่เราเจอผู้ประสบภัย แล้วเราต้องการจะให้ หน่วยกู้ภัยจริง ๆ เข้าไป เขาจะเห็นว่าตรงนี้ไปได้ ตรงนี้ไปไม่ได้ ตรงนี้มี hazard material มีก๊าซพิษ มีวัตถุไวไฟอยู่นะครับ ซึ่งในในปีนี้เราทำผลลัพธ์ออกมาได้ดีมาก โดยที่ซอฟต์แวร์ที่ตัวที่ทำแผนที่เนี่ยก็คือเป็นงานวิจัยของผมเองตั้งแต่ตอนที่เรียนปริญญาโทครับก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เอามาถ่ายทอดให้น้องๆเอาไปใช้ แล้วก็เอามาเสริมซอฟต์แวร์ขึ้นมาครับ